คือพี่ก็แปลกใจว่าทำไมถึงไปคบหากับคุณอุดมได้นะ เคยตั้งคำถามกับตัวเองนะ มันอยู่คนเหมือนคนละโลกเลยนะทีแรกอะน้อง
ค่ะ ค่ะ
ไปคบหากับอุดมแต้พานิช
ค่ะ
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 เออ เพราะอะไรนะ อันนี้นอกเรื่องกันนะถามส่วนตัว
นอกเรื่องค่ะก็นอกเรื่องแต่ว่าคนฟังอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค
<laughs>
โอเค คือบังเอิญเดินเจอกันค่ะเชื่อไหมคะเดินเจอกันที่จตุจักรค่ะ
อื
บังเอิญ
ม
บังเอิญค่ะ
เดินเจอกันที่จตุจักร
ค่ะแล้วก็คุยกันตั้งแต่นั้นจนวันนี้ค่ะก็10กว่าปีได้แล้วอะค่ะ
แล้ว เหมือนกับต่างคนต่างไปเดินดูของ
ใช่ค่ะ
แล้วเจอกัน
ใช่ค่ะ
แล้วทักกันยังไง
ก็เหมือนพี่โน้ตทักหรือมี่ทักอันนี้มี่จำแบบไม่ได้แล้วค่ะรายละเอียดใช่แต่ก็คุยกันค่ะ
จำไม่ได้รายละเอียด แล้วยังไง เออ
หลังจากนั้นก็ไปทานข้าวกันแล้วก็ติดต่อเรื่อยมาค่ะ
เออ
ค่ะ แล้วจนพี่โน้ตมีหมู่อะค่ะ
เออ
ค่ะ
คุณอุดมที่ทำให้รู้ว่าปาล์มมี่เขาเป็นแบบนี้นะ
ค่ะเพราะตอนนั้นที่ขึ้นเวทีพรประภา
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมู่หนึ่งอ่ะ
ค่ะพรประภา
ค่ะ
ใช่ไหมพรประภาพี่ก็ไม่คาดคิดจริงว่าเธอจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือตัวจริงเลยใช่ไหม
มี่ก็คาดไม่คิดมี่ก็คิดไม่คาดมี่ก็ไม่คาดคิดว่าพี่ยุทธจะเป็นคนที่ตลกมากคนหนึ่งเลยค่ะ
เออ
อืม
ไปต่อไม่ถูกเลย
จริงนะคะ
คือยังไงอ้าวเธอว่าไปน้องไม้หัวเราะอะไร ไหนท่านผู้ชมว่าไง
มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
ฮะ
ที่พี่ยุทธเป็นคนตลกใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
นอกเหนือจากเห็นภาพว่าเป็นคนดุดัน
เป็นคนจริงจริงค่ะ
ดุดันจริงจัง
อืม
เพิ่งคิดตะกี้เนี่ยว่าพี่ตลกเพราะพี่บอกไปอ่ะ
ก็ประมวลมาเมื่อกี้จริงๆนะคะ
เออ
ค่ะ
ก็เป็นคนคุยสนุกนะ
ค่ะ
น้อง